คลิปนี้จะทำขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นนะครับไม่แนะนำให้ใครเล่นตามหรือทำตามนะดูอย่างเดียวก็พอจะได้ไม่เจ็บตัวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้เราอยู่กันในเว็บ Good Bet เจ็ดหนึ่งเกมพิเศษไป ช่วงนี้พิเศษเอาไม่ลงต้องเอาให้ลงสักคลิปครับเดี๋ยวจะเสียเครดิตเก้า big เก้า big หมด มา ห้าคูณสิบนี่แหละ ใส่ไปงบ สิบเจ็ดเค นะ สวย เปิดมาก็เล่นกูเลย ศูนย์บาทโชว์ไป ไหนๆก็ไหนๆละ อืมอืมอืมสิบแถวสามสักตัวครับ อืม มันช็อตนี้มันต้องแบบ บ้านแตกแล้วนะ ไม่เป็นไรให้โอกาส พิเศษอาจจะแค่กำลังแบบหยอกๆก่อนหยอกๆ เรียบ เรียบ ตานกแก้ว โอ้โห เออ เคตะขอ เจ หนึ่ง scatter บังกางเขน ขึ้นเลย ไป โบะ เซกไม่เซก ทำไมต้องให้ลุ้นถึงตาสุดท้ายตลอดเลยวะ เอ สาม เอ สาม ตะขอ คิว หนึ่ง เอ สาม เออ เอ สาม นี่แม่งตั้งแต่ต้นจนจบไม่ออกครับ รอบสุดท้าย เสกหน่อย สิบแถวแรก ก็ยังโดน ต่อเนื่อง ไป ไม้หน้าจัดหนักมากเลยทำไมนี้ไม่แตกนะ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ที่ทั้งชีวิตต้องการแค่เธอ สุด บทคำสิว่าว จุกไปเลยครับดอกเมื่อกี้ แน่จริงมึงศูนย์บาทสองตาติดให้ดูหน่อย อยากเห็นน่ะ ไม่ใจนี่หว่า ไม่ใจนี่หว่า สุดยอด โอ้โหมึงไม่ศูนย์บาท ก็ไม่ต่างกับศูนย์บาทเท่าไหร่หรอกวะ โอ้โห หมุนแบบ หนักจริงพิเศษช่วงนี้ครับหนักมาก เอาลงยากจริง เอาไว้เจอกันใหม่พี่เสก ยอมให้แล้วกันวันนี้ ไม่ยอมได้ไงหมดแล้วอะ ธรรมดาครับ มีขึ้นมีลงนะของแบบนี้ก็ ถ้าจะก้าวเข้ามาก็ต้องทำใจแล้วก็ยอมรับสภาพที่เกิดขึ้นให้ได้นะครับแบบผมเจอตาศูนย์บาทเข้าไปเดี๋ยวมีช็อกเอาเอาเอา ไม่ลง หลอกหลอกให้กูดีใจ ไปแล้วครับบ๊ายบายครับ